สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูฟ้าอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูฟ้ามีนิทานแสนสนุกจากอาหารดีมีประโยชน์ ของอร่อยของปินปิน เรื่องนวพรแซ่แต้ภาพสุริโยแก้วชัง วันนี้อากาศสดใสปินปินเดินไปที่สวนหลังบ้าน โอ้โห ได้ของดีมีประโยชน์มาเต็มเลย เต่าน้อยเดินมาท่าทางเหนื่อยล้าอ่อนแรง ปินปินกินอะไร เต่าน้อยถาม กินของดีมีประโยชน์จ้า มากินด้วยกันสิจ๊ะ โอ้โห กล้วยหอมอร่อยดีมีประโยชน์จังเลย กล้วยหอมสีเหลืองผลใหญ่ วิตามินบีสูง ช่วยสมองฉับไว กินแล้วสดใส ได้พลังงานทั้งวัน นกน้อยเดินมา ท่าทางหมดเรี่ยวหมดแรง ปินปินกินอะไร นกน้อยถาม กินของดีมีประโยชน์จ้า มากินด้วยกันสิ โอ้โห กล้วยไข่อร่อยดีมีประโยชน์จังเลย กล้วยไข่ผลน้อยมากคุณค่า ช่วยบำรุงสายตา มีเบต้าแคโรทีนมากมาย ยังเหลือกล้วยหอม กล้วยน้ำว้า และกล้วยไข่อีกเยอะแยะเลย เอามาทำขนมแสนอร่อยสิ เพื่อนๆบอกปินปิน ทั้งสี่จึงช่วยกันทำขนมแสนอร่อยจากกล้วย ว้าว น่ากินทุกอย่างเลย เพื่อนๆกินอะไร เพื่อนสัตว์อื่นๆถาม กินของดีมีประโยชน์จ้า มากินด้วยกันสิ โอ้โห กล้วยอร่อยดี มีประโยชน์ที่สุดเลย ก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ เห็นไหมคะ กล้วยมีประโยชน์มากมาย ทั้งกล้วยไข่ กล้วยน้ำว้า และกล้วยหอม เด็กๆลงไปชวนคุณแม่มาลองทำดูนะคะ อาหารประเภทกล้วย แปรรูปได้หลายอย่างนะคะ วันนี้ครูฟ้าขอจบเพียงเท่านี้นะคะ และเด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้ฟ้าไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย